แนะนำตัวคุณผู้ฟังนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ลูกหวายมือกีตาร์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้ำร้องนำค่ะ
สวัสดีค่ะตาลมือกลองค่ะ
สวัสดีค่ะเอิงมือเบสค่ะ
ครับผม เอลิสนี่มาถึงซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่7แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และเพลงนี้ดูเหมือนมีความพิเศษบางอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นการทำกับฟุกุชิมะที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ใช่ค่ะเป็นการโครงการระหว่าง
เรา
Music Move Records กับการท่องเที่ยวจังหวัดฟุกุชิมะนะคะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ที่เราจะต้องไปออกเป็นแบบซิงเกิลรวมไปถึงอัลบั้มที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าด้วยสถานการณ์อย่างที่ทุกคนพบเจอใช่
โควิด
ก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถอยล่นออกไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เรายังอยากที่จะ
อืม
ทำส่วนตรงนี้ยังทำต่อไปอยู่
อืม
มันทำได้ประมาณไหนมันก็เลยออกมาประมาณนี้
อืม
ซึ่งใน MV เนี่ยก็จะเห็นทั้งสถานที่ที่น่าสนใจน่าท่องเที่ยวที่จังหวัดฟุกุชิมะได้เต็มที่เลยรวมไปถึงพวกเราทั้ง4คนเนี่ยก็ไปปรากฏในนั้นเป็นแบบแอนิเมชันด้วย
อ่า อืมทีนี้เราย้อนไปนิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงได้ทำโปรเจกต์ร่วมกับทางฟุกุชิมะที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็คือปกติบริษัทของหมายถึงว่าค่าย Music ของเรามีได้ร่วมงานกับแจนจังมาร์คซัง
มาร์คซังใช่
อ่
มาร์คคาสุ
ค่ะ
า
ตะใช่
ใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีการโค
คุยกันมาร์คซังก็รู้สึกว่าแบบเราทั้ง4คนเนี่ยก็เป็น
คุยกันใช่
character ที่น่าสนใจในประเทศ
อืม
ค่ะ
ญี่ปุ่นแล้วก็เลยเกิดการดีลกันเกิดขึ้นโดยที่จริงเนี่ยทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณมาร์คซังด้วยถือว่า
อืม
ใช
เป็น
อืม่
คนกลางที่ให้โอกาสดีๆให้กับพวกเราค่ะ
อ๋อก็ผ่านคุณมาร์คซัง
ใช่ค่ะ
อืม และทีนี้พอเราทำงานร่วมกับทางฟุกุชิมะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาทำเพลงเวลาอะไรเงี้ยต้องส่งกลับไปกลับมาฟังร่วมกันไหมตัดสินใจร่วมกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
เพลงไม่ได้ตัดสินใจร่วมกันค่ะเป็นทางเราเนี่ยแหละค่ะที่เราทำกันเองโดยที่มีพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์เป็นโปรดิวเซอร์หลักเช่นเคยค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ทำออกมาแล้วส่งให้เขาฟังว่ามันประมาณนี้แล้วก็เหมือน
อืม อืม
MV จะประมาณไหนก็คุยกันแล้วฟังทางภาพที่เป็นทางญี่ปุ่นนักแสดงทางญี่ปุ่นเนี่ยฝั่งทางญี่ปุ่นฟุกุชิมะเขาก็จัดการตรงนั้นไป
อืม อืม
ใช่ค่ะ
คือจริงๆโปรเจกต์นี้กะว่าจะทำเป็นอัลบั้มทำเป็นอะไรยาวๆเลย
ก็ตอนนั้นมันมีโอกาสที่จะได้ไปถึงอัลบั้ม
อืมแล้วช่วงโควิดนี่คือพักไปหรือว่าชะลอไว้ก่อนหรือว่ายังไงฮะ
โฮไว้ค่ะแล้วก็ทำฝั่งของทางอัลบั้มไทยของเราต่อไปเรื่อยๆแต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะ
อืม
อืมเดินต่อเดิน
ต่อ ใช่
อืมอืม
ต่อ
ก็เลยมาจบที่ตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางให้มันทำได้ประมาณนี้ใช่
อืม ผ่านมาเพลงนี้เป็นเพลงที่7แล้วเป็นซิงเกิลที่7แล้วคิดว่าเอลิสมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าเติบโตไปจากซิงเกิลแรกๆยังไงบ้างครับ
ค่ะ
หนูคิดว่าเป็นความหลากหลายของแนวเพลงแล้วก็ ความหมายเพลงด้วยดีกว่าเรามีความหมายคอนเทนต์เพลงที่หลากหลายขึ้นแล้วเราก็มีแนวดนตรีที่หลากหลายขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างตอนแรกๆก็จะเป็นแนวอาจจะ แนวเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มหนักขึ้นแล้วตอนนี้ก็จะมีความอย่างล่าสุดโกเมนาไซก็จะมีความเป็นกลิ่น
อืม
J-rock ขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่า มีดนตรีที่หลากหลายแนวขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังรวมอยู่ใน ความ
ความเป็นเอลิสอ
ถนัดและความ
อ่า
ยู่ดี
เป็นตัวของเอลิสของเรา
ใช่
แล้วตัวของเอลิสคืออะไรฮะ
เองอยู่
ถ้าให้จำกัดความวงเราตัวของเอลิสคืออะไรบนดนตรีที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพลงโน้ตเป็นแบบนี้เพลงนี้มีกลิ่นอาย
ตรง
J-Rock และตัวของเอลิสจริงๆคืออะไร
จริงๆของเราจะเป็น modern rock
อืม
ค่ะจริงๆจะเป็น modern rock แต่ว่าถ้าจะให้ร็อกทุกเพลงมันก็อาจจะน่าเบื่อเกินไปหรือ
ใช่จะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยๆนิดนึง
อืม
ก็เลยก็จะมีฉีกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คือเราก็คงจะอยู่พื้นฐานของการเป็นล็อกอยู่แต่ว่าเพียงแค่ซิงเกิลนี้มันจะไปล็อกแบบไหน
เป็นวาไรตี้ อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นญี่ปุ่นไปเลย
อืม
อันนี้ก็คือตั้งใจเลยว่า
เป็น J-rock
แบบเป็น J-rock แบบจริงๆอย่างตาลเขาก็แบบว่ามีความชอบอนิ
อืม
อ่า
เมะอะไรอย่างนี้ด้วยก็มันก็เลยแบบเต็มที่มากๆ
อืม
แล้วก็ด้วยเมโลดี้ที่พี่แบงค์วงแคสมาช่วยแต่งให้ครับพี่ก็คือเหมือนแบบตอนที่คุยกันว่าแบบว่าอยากได้แบบญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนตอนที่พี่โอคุยกับพี่แบงค์
อ๋อ ครับ
ก็ ว่าแบบขอแบบญี่ปุ่นจริงๆเลยพี่แบงค์ก็ทำเมโลดี้ออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
อืม อื
มันเลยแบบว่า
ม
Japan มาก
อืมอืมอืมมันก็เลยไปด้วยกันได้ดีอะไรแบบนี้
ๆใช่ ค่ะ
อืม
ทีนี้ขั้นตอนการทำเพลงเป็นยังไงบ้างครับเพลงล่าสุดเนี่ยโกเมนไซ แปลว่าอะไรเอางี้ก่อน
แต่ว่าขอโทษ
โกเมนาไซแปลว่าขอโทษนะคะ
ขอโทษนะค
อืม
นะค
ขออภัยอะไร
ะ
ะ
แบบเนี้ยค่ะ
ขอโทษนะครับนี่
ใช่ค่ะซึ่งเนื้อเพล่งก็จะเป็นประมาณว่าขอโทษที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่
ใช
beauty standard แบบที่ต้องสวยแบบนั้นต้องดูแลตัวเองแบบนี้แต่เราเป็นแบบนี้เราเป็นตัวของเราเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำงานก็จริงๆก็คล้ายๆกับทุกซิงเกิลนะก็เกิดจากการที่เริ่มขึ้นกันเองไปนั่งกันอยู่บ้านพี่โอ๊บนั่ง
อืม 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 ครับ
อืม
คอนเทนต์เพลง beat นอมมาเอาประมาณไหนประมาณนี้แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีความพิเศษหน่อยที่ ตามได้โอกาสในการตีแบบแอนิเมะได้เต็มที่มากๆเลย
อ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือเราได้โอกาสเพราะเราขึ้นกองคนแรกด้วยไงก็เลยแบบ
<laughs>
ใช่
จัดเต็มไปเลยอะไรอย่างงี้
ก็คือใช้ชีวิตได้คนอื่นลำบากมากกับเพลง
อืม
มาก
นี้
เปิดก่อนได้เปรียบ
ทำไมฮะมันลำบากมากคือมันยากกว่าที่เราเคยเล่นมาหรือว่ามันแตก
ได้เปรียบ
อื
ต่างยังไงจากที่เราเคยเล่นมา
ม
อาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นดนตรี J-rock มันจะมีความสับตรงนู้นแยบ
ใช่
อืม
ตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ของเออก็คือแบบ
อ๋อ
สับปิกทั้งเพลงเลยอะไร
เร็วเร็ว
อืม
คือเราทั้ง
อย่างเงี้ย
อืม
สี่คนอาจจะมีความล็อกแต่ไม่ได้ล็อกในทางสายเดียวกันขนาดนั้นแต่อย่าง
อ๋อ
ค่ะ
ถ้า J-rock อนิเมะอย่างเนี้ยตาลจะถนัดมาก
ใช
อื่
ฉะนั้นสายเกาหลีอย่างเราสองคน
ม <chuckles>
ก็จะแบบว่าปวดหัวนิดนึงอะไรอย่าง
อือหือ
เออไปค่ะแต่ก็สนุก
งี้
แต่ก็สนุกดี
ดีค่ะ
ใช่
ใช่
อ่า
ค่ะ
ใช่แบบว่าแปลกใหม่ดีอะได้ทำอะไรที่มันแบบว่า
อ่า ได้ทำอะไรใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อน
ๆอืม แล้วก็เรื่องเนื้อเพลงนี้ได้แชร์ไอเดียกันหรือว่าได้ร่วมแต่งหรือว่ายังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อ
ก็เช่นเคยค่ะเป็นทีมเดิมแล้วพวกเราก็ต้องอยู่ในวันที่แต่งเนื้อเพลงด้วยนะคะ
ใช่เป็นทีเดิม
อืม
ถึงแบบน้ำก็เพิ่งเริ่มขยับขยายเข้ามาแต่งเนื้อได้เยอะแต่พี่เอิงเนี่ยจะเป็นสายที่แต่งเนื้อด้วยตลอดอยู่แล้วก็จะเป็นทีมแต่งเนื้อด้วยตลอดสองคนก็จะให้กำลังใจ
อืม
สองคน
สู้ๆค่
ใช
ก็จะฟังว่าเอ๊ะตร่งนี้มันโอ
ะ
ใช่
เคนะแล้วก็ตรงนี้มัน
ใช
เออ
เอ้ยมัน่แปลกๆ
แล้วก็
แต่คือ
นิดนึงนะ
มีนะอะไร
แบบว่าอย่างเพลงเนี้ยมัน
งั้นเอิงเล่าให้ฟังเรื่องเนื้อเพลงหน่อย
ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเราก็จะพูดเกี่ยวกับความเป็นผู้หญิง
อืม
ที่ อย่างที่น้ำบอกไม่ใช่ beauty standard ซึ่งมันก็คือพวกเราเนี่ยแหละเพราะแบบว่าอย่างในเพลงก็คือแบบ
อืม อืม
ไม่ค่อยทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ยแบบมีโมโหหิวมีขี้ลืมก็คือมันเป็นแบบคือพวกเราเลย
อ่า
มีโมโหหิวด้วยแล้ววงนี้
<laughs> มีโมโหหิวด้วย
มีโมโหหิวจากคุณเอิร์ธภัทรวี
โอ้
ใช่จากเอิร์ธ
เลยคำนี้
อ๋อ
อันนี้
อ๋อ
มาจากเอิร์ธอะไรอย่างงี้เราก็เหมือนประมาณว่าแบบว่าดูว่า เนี่ยคนที่ร้องเพลงแบบพวกเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เอาใส่เข้าไปในเพลงเลยเพราะว่าแบบตั้งใจให้มันแบบว่าออกมาก็ฉันเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ
อืมอืมซึ่งมันก็ตรงกับ character พวกเรา
มากๆค่ะ
ในทุกๆคนใช่ไหมฮะนี่พูดเรื่องเล่าเรื่องมิวสิกวิดีโอหน่อยสิ มิวสิกวิดีโอเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเป็นอนิเมะ
ก็หนูว่าขั้นตอนมันน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่า
อืม
MV ชิ้นนี้จะเป็นการแบบว่ามีภาพจาก ถ่ายจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เราก็มีการทำอนิเมะใส่ลงไป
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูรู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่เราได้เป็น
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวการ์ตูนอ่ะ
มีตัวละครอนิเมะเป็นของตัวเองอะไรแบบ
เป็นการ์ตูน
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ร่วมงาน่กับพี่เฟียสฟอร์สนะคะรวมไปถึงพี่ต่อ
นี้ใช อืม
อืม
ที่มาออกแบบ character ให้ซึ่ง
อืม
ใช่
character โดนใจมาก
อืม
เออเปรี้ยวซ่
มากมากเลยเห็นแล้วชอบ
สวย
า
ใช่
งาม
แต่เนี้ยอย่าง MV นี้ต้องส่งเขาดูไหมต้องทำร่วมกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะทำร่วมกัน
ใช่ต้องทำร่วมกัน MV ก็จะค่อนข้างแบบยากนิดนึง
อืม อืมอืมอืมเพราะว่ามันต้องเป็นที่ที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่นู่นนี่นั่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะโอ้ประชุมกันงานกันลืมมากเลยค่ะ
อืม
ใช่
แต่ว่าเรียกลืมเลยคุยกัน
คุยกันเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะเยอะค่ะก็คือช่วง MV
ส่วนใหญ่ เวลาคุยนี่คุยเรื่องอะไรเวลาเขาคุยกันเนี่ยเวลาคุยเรื่อง MV เนี่ยเขาคุยที่มันเยอะเนี่ยมันเยอะเพราะอะไร
โอ้หนักตั้งแต่การสร้าง character แล้วค่ะเพราะ
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าการคนที่วาดการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะเน้นสวดส่ง ซึ่งเราไม่ได้ไปทางนั้นอยู่แล้วกว่าจะคุยกันลงตัวเส้นสาย
อืม
อื
character ของแต่ละ
ม
<laughs> เราไม่ได้ไปทางนั้นหมายความว่าไงฮะ
คนการวาด เราไม่ได้โชว์เซ็กซี่
เราไม่มีส่วนทรงเนี่ยเหรอ
เราไม่มีส่วน
เรา
ใช่
ส่ง
ไม่มีส่วนทรง
เราไม่มีทรวดทรงให้โชว์ประเด็นหลัก <laughs> นั่นแหละค่ะใช่ก็เลยมีการแบบดู
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาเชิญต่อครับ
character ลายเส้นกว่าจะหาคนที่วาด
อื
กว่าจะเป็น animate อะไรอย่างเงี้ยคือมันโอ้โหคุยกันหลายดอกมากเลย
ม อันนี้เราช่วยเขาตัดสินใจไหมเรื่อง character ของเราที่ลงไปเป็น
ใช่
ใช่
แอนิเมชัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องช่วยเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่
ใช่
เสื้อผ้านี่เลือกกันเองเลยนะคะ
อืม
ใช่อยากได้แบบไหนให้เขาวาด
เสื้อผ้าในตัวนั้น
อืม
ค่ะ
ก็เป็นความเป็นขั้นตอนของมิวสิกวิดีโอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพลงนี้ปล่อยมานานหรือยัง
อืม
เดือน
เดือนยังไม่ถึงเกือบแล้ว3
เดือนนึง
อาทิตย์ได้มั้ง
3 อาทิตย์เป็นไงบ้าง feedback
ก็เซอร์ไพรส์นะ
อืม
คนที่ดูก็แบบว่าหุย
ใช่เพื่อน
นอกจากดนตรีแล้วก็หุย MV ด้วย
เป็นคลิปที่เอาเป็นว่าคนรอบตัวหนูแชร์เยอะที่สุดดีกว่า
อ
จริงว่า
แบบใช่
ืม
ใช่คนค่อนข้างชอบเพราะว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างชมว่ามันค่อนข้างจะถึงกับคำว่า J-Rock จริงๆ แล้วก็เนื้อเพลงก็ไม่ได้ขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดู
อืม อืม
กลมไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยซึ่งตัวเราทำ
มิวสิกวิดีโอก็สนุกดี
ถ้าเราทำออกมาเราก็รู้สึกว่า มันถึงอย่างที่เรารู้สึกไม่ได้รู้สึกขัดหรือตะขิดตะขวงอะไรใดๆ
อ่า อืม
มันดูมันฟังแล้วมัน happy ทุกครั้งที่ฟังค่ะ
ก็แสดงว่าพอใจกับงานชิ้นนี้
ใช่ค่ะ
พอใจพอใจ
มากๆแล้วก็มี plan ต่อไปยังไงบ้างไหมฮะ งานต่อไปซิงเกิลต่อไปหรืออะไรแบบนี้
ซิงเกิลต่อไปอะค่ะณตอนนี้ก
ทำอัล็บั้มแหละอันนี้รอบนี้
ใช่คงจะเป็นการรวบรวมอัลบั้ม
ก็คือเอาอัลบั้มจะนำเพลงที่แบบ หกเจ็ดเพลงก่อนหน้านี้มารวมด้วยหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อ
ค่ะ
อืม
ที่จะหาความกลมของอัลบั้มให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ว่าที่มีเพิ่งปล่อยไปก็มีเดี๋ยวรับตรุษจีนนี้ค่ะเป็น cover จากพวกเรา4
อ๋อ
ใช
คนทางช่อง Alice Band
่
กับเทียนหมีมี่เวอร์ชันหลอกค่ะ
เถียนมีมี่ของเติ้งลี่จินน่ะเหรอ
ใช่ใช่เปิดวันตรุษ
ใช่ค่ะ
อืม
จีนได้ไหมอ่ะ
พี่โจว่ามันจะออกมาเป็นล็อกไหมคะมันจะเป็นไปได้ยังไงพี่
เดี๋ยวเปิดเป็นตรุษจีน
ได้เลยค่ะพี่
ได้เลย
เถียนมี
โจบอกแล้วนะ
ค่
มี่
ขอบคุณ
ะ
โอเค
มากเลยค่ะ
ส่งมาบานจะส่งเพลงมาที่นี่ป่ะ
เปิดรอ
ได้เดี๋ยวให้พี่เต้นจัดการให้ค่ะเดี๋ยวเรา
เออส่งมาสิ
ได้ค่ะ
ฝากแฟนๆ Cat Radio ไว้ด้วยนะคะ
เกมนี้มี
เออฟังกัน
อากงอาม่าจะแบบ
ทำไมถึงเลือกเถียนมิมี่
อ้าวน้องตาล
อ่าคนนี้เลย
หนูคิดว่าพอพูดถึงคำว่าตรุษจีนปุ๊บก็เราก็นึกถึงอะไรจีน
นี่ญี่ปุ่นก็ได้จีนก็ได้นะฮะคนนี้
เออค่ะใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะแล้วหนูก็
อ๋อ
เขาอยากเทียนหมีมี่
เลย
เออ
มาก
อ่า
ใช่
อ่า
คือจริงๆมันก็
ค่ะ
อ่า
มีหลายเพลงที่อยู่ใน list อย่างน้ำก็อาจจะแบบเฮ้ยถ้ามันไปทางเท่เนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็เท่นะ
อ่า
อืม
รอห้องปั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าเขาอยากทำเทียนหมีมี่
อืมใช่เพราะหนูรู้สึกว่าเป็นเพลงผู้หญิงที่น่ารักด้วยแบบว่าเอ๊ะ
อ่า อืม
มันเพราะนะ
นี่เพ้อนู่นนี่นั่นแล้วก็อ่ะฉันอยู่ในความฝันนี่นาอะไรแบบนี้แล้วก็พอพูดถึงเพลงจีนแบบใครๆก็รู้จักเพลงเทียนมีมี่อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ถ้าเราจะทำ
อืม ก็จริง
cover สักเพลงหนึ่งก็ทำ cover ที่มัน mass สำหรับคนทั่วไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมตอนรับตรุษจีนด้วย
ใช่ต้อนรับตรุษ
ใช่
เทียน
จีน
ค่ะ
มิมี่มันแปลว่าอะไรนะฉ่ำใจไหมพี่อะไรประมาณนี้นะ
ด้วย เทียนวีวีหนูไม่แน่ใจชื่อเพลงแต่ว่าความหมายเพลงมันจะประมาณว่าแบบโอ้ยนู่นแบบอะไรนู่นเสียงสวยงามแล้วก็แบบใช่อ๋ออยู่ในความฝันนี่นาอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ฝันถึง ใช่
ก็เดี๋ยวติดตามได้วันตรุษจีนหรือปล่อยไปแล้ว
ปล่อยเรียบร้อยแล้วปล่อยไปเรียบร้อย
ปล่อยไปแล้
ปล่อยแล้ว
แล้ว
ว
ด้วยอ่ะ
ค่ะดูได้ที่
ต้อนรับตรุษจีน
เข้าไปดูติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ
Alice Band Alice Band Official ทาง YouTube นะคะเราไป
ใช่ค่ะ
อืม
ถึงใน Facebook Twitter IG ของเราด้วย แต่ว่าถ้าเป็นคลิปเต็มเนี่ย อยู่ใน Alice Band Official ค่ะ รับรองว่าสี่สาวกี่เพ้า
โอ้
แซ่บสุดๆ
ย
แซ่บ
แน่นอน
อ่า
ปากแดงแจ๊ด
คือฟังแบบว่า <laughs> ฟังเพลงโกเมนาไซก่อนญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่า
ญี่ปุ่น
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ก่อน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นะแล้วเดี๋ยวไป
ก่อน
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 ชิมแบบจีนๆดู
จีน
ใช
อ่
บ้าง
ต่อ
า
่
ก็ติดตามได้ในช่องทางต่างๆที่บอกไป
ใช่
นะ
ใช่
ค่ะ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณเอลิสมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่
แวะมาที่ Cat
ขอบคุณค่
ะ
Radio นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะฟังกันโกเมนาไซกันที่
ะ
Cat Radio แล้วก็ใครอยากเถียนมิมี่ติดตามในช่องทางที่น้องๆบอกไปวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้เป็นยังไงไม่เข้าใจไม่รักก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am. ไม่ดูเป็นคนแสนดี บางทีก็มีเสียงดัง ไม่เป็นอย่างนางเอกหนังของใครต่อใคร หน้าตาก็ธรรมดา รองพื้นก็ไม่ค่อยทา ไม่เคยพูดจาค้าขาต้องขออภัยคงไม่ถูกใจ ก็รู้คงจะขัดใจ ก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am. บางทีก็มีขี้วีน บางตอนก็ยังขี้ลืม บางวันก็โมโหหิวต้องขออภัยคงไม่ถูกใจ ก็รู้คงจะขัดใจ ก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am. เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say